อ่า backroom อีกแล้ว รอบที่แล้วโดนฉีกเละเลย
เราสองคนด้วยกันไม่มีอะไรยากเกินมือ
ไม่มีอะไรยากเกินมือจำได้ไหมจำได้ไหมรอบที่แล้วเกิดอะไรขึ้น
It's a hard knock life for us. It's a hard knock life for us. อย่าเยอะดิ อันนี้อะไรอ่ะ Find the exit หาทางออก
อืม
แล้วก็มีเทอร์โมมิเตอร์ อุณหภูมิ
อ๋อวัดอุณหภูมิทำไมมันสูงจังไง
ฟาเรนไฮต์ปะไม่ใช่เซลเซียส
แล้วมันให้มาทำไมเนี่ยต้องล่าผีเหรอ
เขาบอกว่าให้หาทางออก เขาบอกแค่นั้นเลย
อุ้ยในห้องนี้ร้อนในห้องนี้ร้อนนี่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 ในห้องนี้ในห้องนี้ในห้องนี้แสดงว่าในห้องนี้มีอะไรแหละ
อุ้ยจริงด้วย โหเจ็ดเจ็ดสองแปด
เอาล่ะลองสำรวจดิเอ่อตรงนี้เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
อะไรอะไร
เสียงอะไร โคนะโคนะ
ก็ไม่รู้ อะไรไม่รู้
หนูไปทำอะไร โค แมงแมงวันแมงวันแมงวันโคนะหายไปไหน
พี่หนูโดนกินไปแล้ว
หนูอยู่ไหน
หนูโดนกินไปแล้ว
อ่า หนูไปทำอะไรให้เขาโกรธเปล่า
หนูไม่ได้ทำเชื่อหนูเหอะ
เฮ้ยมีประตู โอ้ช
นั่นแหละ นั่นไงศพหนูอยู่ในนั้น
อ่า อ๋อนั่นไงอ่าโคนะดูไม่จืดเลยนะหนู
แน่นอนหนูแซ่บ
เมื่อกี้ทำไมจู่ๆมันโผล่มามัน เกิดอะไรขึ้น
มันอยู่ข้างในมันมืดมันมืดแล้วเรามองไม่ค่อยเห็นพี่
อ๋อแสดงว่าเราต้องระวังที่มันมืดสินะ สายตามังกรมีโหมดมองในความมืดไหม
คราวนี้หนูเปิดแบบขั้นสูงสุดหนูต้องเห็นไหม เออเนี่ยพอเปิดขั้นสูงสุดเปิดพลังขั้นสูงสุดแล้วเห็นแล้วอ่ะ
มันจางมากเลยในสายตาพี่พี่ต้องจ้องตาเกือบแตก
อืมแต่ของหนูคือชัดมากเลยตอนนี้
อืมแล้วมันให้เขาเราเข้าไปอะไรในห้องนั้นน่ะทำไมมันร้อนกว่าที่อื่น
มันถ้าเกิดมันร้อนมันอยู่ได้หรือเปล่าพี่
อ๋อน่าจะใช่แฮะมันน่าจะชอบที่อากาศร้อนๆ นะ กลิ่นเหมือนสเปรย์ฉีดแมลงเลยนะไม่แน่เราจะใช้กับตัวนั้นได้อ๋อ
อ่านั่นไงมีตัวข้างในไงพี่พร้อมกดไหมหนูจ้า
อ่ะพร้อมพร้อมพี่พร้อมเฮ้ย
พี่มันมาแล้วพี่มันมาแล้วมันมาแล้ว
หนูกด กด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 
กดพี่กดจะตีพี่วิ่งไปทางไหนอ่ะ เอาหนูเอาไปด้วยแล้วมันเอาหนูไปด้วยแล้วพี่หนูไปไปกับพี่แล้วตอนนี้
อ๋อ คนละทาง คนละทาง มันไปห้องทางซ้ายมันไม่ได้มาห้องเราคนนะ เอาไปเอาไปเอาไปเมื่อกี้
เอามาเรายังพิสูจน์ไม่ได้เลยว่าตกลงมันใช้ทำอะไร
เมื่อกี้เราอ่อยให้มันเออ
เออ โทษทีน่ากินก็เงี้ย ทำไมทำไมพอหนูพูดแล้วพี่ต้องหันมา พี่หมายความว่ายังไงพี่
พี่ไม่อยากรู้ว่ามังกรกินได้
พี่อย่าทำหนูกินได้ตั้งแต่รอบที่แล้ว
<laughs>
ลาบมังกรแซ่บมาจากใครก็ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ เอาล่ะเมื่อด่านใหม่และด่านนี้พี่ไม่รู้ด้วยว่าผ่านยังไง แบบก็เอาลองวิ่งไปมืดๆก่อนแล้วกันว่าทำยังไง อุ้ย
อะไรพี่
หนูมาดูสิ
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เขาดูกำยำขึ้นนะ
เขามาร่วมวันเกิดหนูเหรอ
ไม่น่าใช่มันเกิดหนูนานแล้ว
เฮ้ยเขาจัดย้อนหลัง โอ้
โดนทั้งแก๊งเลย
โหเมื่อกี้เห็นอะไรลงไปวะโอ้โห แย่งกันฉีกทีละชิ้นเลยโอ้ แล้วเราแล้วแล้วเราจะไปยังไงอ่ะ
อาจจะต้องเนียนๆไปปะแบบตตอนนี้มันไม่มองมาแล้วนี่
อืมโอเค
คิดว่าหนูคิดว่าเนี่ยเนี่ยมันไม่มองมาแล้ว
เนี่ยแต่ละคนเยอะอะไรอารมณ์สุนทรีเหลือเกินท่านเห็นนะโอ้
ไม่ พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องต้องไปที่ช่องนั้นปะ
ไม่ไม่ไม่อยากเห็นหน้ามัน
หรือพี่จะดูก่อนเฉยๆอ๋อโอเค
โอ้โหโอ้โหโอ้
นั่นไง
อุ้ยอันนี้น้ำอะไรเนี่ย Liquid Pain
แก้ความเจ็บ
เอาละเดิมละ
พี่ดื่มแล้ววะเจ็บปวดไหมหายเจ็บปวดวะ น่าเรียบร้อยหายเจ็บปวดแน่นอน ถ้าความเข้าใจหนูไม่ผิดที่เคยเห็นด่านนี้พี่ต้องวิ่งล่อเข้าไปในนั้นแล้วข้างในจะมีโต๊ะ
แล้วหนูอ่ะ
หนูจะอยู่นี่
กำลังไปกำลังไป
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูกำลังดึบๆดูดิว่ามันเปลี่ยนเป็นหันหลังไหม หันหลังพี่หันหลังหมดแล้ว
สวยสวยสวย ข้างหลังข้างหลังหมดแล้ว
หนูก็เดินแหละ ก็ตัวอื่นที่มันไอ้นี่มันก็หันหลังจริงๆนะ
คีโมไม่เชื่อ เอาล่ะทวนแผนอีกรอบ
หนูพยายามล่อไปให้หมดพี่ต้องรออยู่มุมนั้น
แล้วก็แอบย่องไปตอนโคนะล่อไว้
และเราก็จะผ่านตรงนั้นไปได้คิดว่า
เอาละสู้ๆโคนะ ลุย
วิ่งติดอะไร
ติดประตูอีกโคนะรอดเปล่ารอดเปล่า
รอดไม่รอดอ้ามันจะกลับไปแล้วหนูโดนอะไร
โคนะ
เออหยุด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 เออเออมันนั่นไงเห็นปะ ข้างในมันหันไปหมดแล้วเห็นปะ
โอ้ขาดไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ ตัวเนี้ยมันยังมองอยู่
ไหนอะตัวไหนมองอยู่
นี่ไง
เออ
ก็
งั้นพี่ต้องรอตัวนั้นแล้วลองไปลองกลับไปที่ไอ้นั่นที่เดิมได้ปะ
ช็อกโกแลตอันสุดท้ายของชีวิต จอละลีแล้ว
วิ่งเลยวิ่ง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 โต๊ะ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 
วิ่ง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  yes
เอ้ย แจมจัด เฮ้ย
เครียด
แต่คือต้องล่อทีหนึ่งก่อนสินะแล้วตรงนั้นเราก็ต้องวิ่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่เมื่อกี้พี่กิน Energy Bar ไงมันก็เลยไวผิดปกติ
เออ
เครียด
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ที่ที่ที่โล่งๆที่โล่งๆแต่ระวังนะมันมีลูกโป่งปอแปะปอแปะหรือเปล่า
เสียงเสียงเพลงหมดแล้วเสียงเสียงเสียงเพลงหมดแล้วเตรียมต้องเตรียมวิ่งไหมเนี่ยต้องเตรียมวิ่งไหมเนี่ย
เฮ้ยมีประตูพี่ ไม่รู้ไม่รู้มีประตูมีประตู เออ ไม่มีไม่มีตัวไม่เห็นตัวมีน้ำแต่หนูไม่ชอบที่มันมีลูกโป่งข้างบนอะหนูว่า พี่ย่อไว้ก่อนดีกว่า
ย่อไว้
หนูกลัวแบบปอแปะปอแปะแล้ววิ่งมาหา
โอ้ยโอ้ย
ย่อไว้ก่อนย่อไว้ก่อนย่อไว้ก่อน
เครียดเครียด
เครียดด่านนี้เครียดจริงด่านนี้มันเครียดคนละแบบอ่ะมันเครียดอีกอย่างอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
เสียงเพลงมาอีกแล้ว
สระน้ำเหรอ
save ได้ยังเกม
เออแต่เสียงเพลงกลับมาอีกแล้วอ่ะ
อะไรเนี่ย What อ๋อ นี่ปะ
ฮะ
นี่นี่ลูกศร
อ๋อเนี่ยลูกศร ลงสิอ่ะ
กับดักปะเนี่ยกับดักปะถ้ากับดักโกรธ
พี่ พี่ loading loading
ลดลดแล้ว
loading
เย้
เฮ้ยเฮ้ย
ชนะผ่านแล้ว
ไม่ไม่ไม่พี่อยู่ไหน
เอ้า
พี่
โอนะ พี่อยู่ไหนเนี่ย
พี่อยู่ไหนพี่
พี่อยู่ตรงสระน้ำอะไรสักอย่างขาวๆอ่ะ
หนูก็อยู่สระน้ำอะพี่ พี่มีเสาปะ
เสาเหรอไม่มีอ่ะ
เสาแล้วก็มีบันไดขึ้น หนูเจอบันไดขึ้น
อ๋อ
พี่กลับมาพี่กลับมา
ไหนกลับกลับกลับตรงไหนมันเหมือนกันหมดเลยอะ
มาทางขวา มาทางขวาที่ที่หนูมาพี่เดินกลับมา
ตรงขวาตรงไหนเหมือนกันหมดเลยอะ
เอ๊ะหนูจะรู้ไหมเนี่ย
ลงทางฮัลโหลฮัลโหล อ๋ออ๋อนี่ไง
ไม่ต้องกลัวแล้วหูหนูจะแตก
อ่า
พี่
เอิ่ม
พี่
Well this doesn't look good
หมายความว่ายังไง
วิ่งไหมวิ่งไหมวิ่ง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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่พี่พี่
ไปไงล่ะทีนี้อุ้ยเสียงโคตรดังเลยโคตรดังเสียงโคตรดังวิ่งหูพี่จะแตกแล้ว
ขวาขวาขวา ขวา
เอารถอีกรถ
ซ้าย ขวา
อีก
ติดติดหนูติดอ้า
ไอ้ ไอ้ อ้าวติดติดโคตรเอาโอ้โหเต็มเลยเต็มเลย
มาเยอะ
ทั้งเยอะทั้งเสียงดัง อย่างดังเลยเมื่อกี้ เอาใหม่ go ไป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 
ไปเลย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 เลยตามพี่ไปอยู่ตามพี่ไปอยู่
เอ๊บอาจำไอ้ของมันจะหล่น อึ๊บ
ขอมันก็มันเปิดประตูมา
ขวา ซ้ายตรง
โดด
ซ้าย
ลง ทางไหน
ฮะมีมี
พี่
มีมีประตูเหรอเอ้า
พี่ ปิด แล้วก็เลี้ยวอันนี้
มีมี หนูรอดอยู่ใช่ไหม
หนูยังรอด
สู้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 
หนูยังรอดอยู่
สู้สู้
หนูรอดได้ยังไง
แต่พี่มองไม่เห็นอะไรเลย
แล้วต้องไปไหน
ไม่รู้เขาตัวอะไรเนี่ยจอพี่ รอดไหมรอดไหม
ไม่รู้รอด
เฮ้าหนูรอดได้ไง
หนูหนูอย่างเก่ง
เฮ้ย
เดี๋ยวรอฟุตจากหนูได้เลย
แหมอิจฉาหมั่นไส้
อุ๊ยแต่หนูไม่ค่อยชอบละ อ๋อแล้วมันเห็นเราแล้วปะ
ยังยังยังพี่ว่าตาบอดปะ
แต่ตามันแดงเจ็ดเลยนะ
เอ่อพี่มีอะไรอยากจะทดสอบให้เปล่าวะ ฮัลโหลเพื่อน
ยังเสียงยังไม่เข้า พี่จะพูดข้างในนี้ใช่ไหมเอ้ยมันมีปุ่มปิดไฟตรงนู้นหรือเปล่าพี่ไอ้ปุ่มนั้นน่ะสวิตช์
เราต้องปิดไฟยัดใส่มันเหรอ
ไม่รู้อ่ะ แต่ประเด็นคือมันเปิดมันก็ ไม่นี่ปะ
เอ่อสหาย ได้ยินยัง
แต่ประเด็นคือไอ้สวิตช์อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ไม่พี่ไม่รู้เหมือนกันแฮะต้องมาเดาโอ้ด่านนี้แหละด่านนี้แหละที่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 ว่าไอ้ Scratcher อุ้ยมาถึงไวกว่าที่คิดเยอะเลย
ไอ้ตัวเนี้ยเหรอ
ใช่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 เอาหมอนวดหมอนวดหนู
หายปวดหลังแล้ว
ไปไปด้วยไม่อยู่ตรงนี้คนเดียว
นี่นั่นน่ะอันนี้คืออะไรอ่ะนั่นน่ะกดได้ปะ เออ
คุณนัทคุณนัทหนูทำอะไรลงไป
หนูไม่รู้ ขอโทษ มันมีอะไรที่โต๊ะตรงกลางอ่ะพี่
ดีดีดีกำลังไปดูอยู่
มันกำลังมามันกำลังมามันได้เจอพี่
อุ้ย
เออ มันเกาหลังพี่
อ๋อเราต้องเปิดไฟเราถึงจะเห็นของให้เก็บคนนะต้องเปิดไฟจริงด้วย นี่ไม่ใช่ไฟนี่หว่า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไฟ อ๋อไวโลไวโลพี่แล้วพี่ก็หนีมา
พี่เข้าใจแล้วคนนะเรา เราต้องมีเราต้องใช้ไฟฉายส่องหาเทปมันมีเทปวางอยู่บนตู้เฮ้ยเพื่อนไอ้ตาทัวทางนี้เว้ยโอเคโอเครอดมาแล้วรอดมาแล้ว
โอเคโอเคหนูเห็นเมื่อกี้มันมีอันนึงอันนี้ โอเค
อ๋อเราต้องช่วยกันล่อมันแล้วก็เก็บของ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปไหนเพื่อนทางนี้ทางนี้ทางนี้เฮ้ยเฮ้ยเออโอเค
มันเห็นหนูเหรอไม่ไม่ไม่เห็นละ
อ้าวตายโอ้ย
อะ อุ๊ยอย่าเบ้อย่าเบ้เดี๋ยวก่อนนะหนู สติสติสตัง
เอางานเข้าแล้ว
สัมปชัญญะแป๊บนึงหนูไม่มีไอ้นั่นอะ
วิ่งไปที่คอมเลยเสียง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 วิ่งไปที่คอมเลยทั้งนั้น เอาไปเตรียมวิ่งเอาไป
อ่ะ กินให้หมด
มีอะไรกินให้หมดเดี๋ยวไม่ได้กิน มาแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้กินละ
โอ้โห ไม่ค่อยจะกดดันเลยอ่ะ ก็จะมาขวาอีกแล้ว โอ้มันวนอยู่แค่เนี้ยทางขวากับข้างหน้าไปซ้ายมั่งเพื่อน ขวาขวาไปข้างขวาคนหน้าไปทางขวา ไปวิ่งวิ่ง
วิ่งยังไง
ฮัลโหลสหาย อุ้ย
เขาบอกว่าอะไรอะ
มันจะโจมตีเฉพาะตอนที่เราไม่เห็นมันระวังหลังเอาไว้ด้วย ถ้ามองไว้ตลอดก็คือมันจะไม่ตีสินะ
พี่ หนูไม่ชอบเลยอะ
คุณนะดูไว้นะพี่เห็น
หนูดูอยู่
เหมือนกับเป็นอะไรสักอย่างตัวเลขอยู่ตรงเนี้ย โอเคเกิดอะไรขึ้นมันหายไปแล้ว
มันหาย พี่มันอยู่ไหน
หันหันหลังชนกำแพงหันหลังชนกำแพงหันหลังชนกำแพงเปิดไฟฉาย โอ้
มันอยู่นั่น มันอยู่นั่น
มองไว้มองมองมัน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 
หนูไม่มีไฟไฟฉาย
เอาเอาไปเอาไปพี่มีเยอะพี่มีเยอะ
ไอ้ข้างหน้า
ไหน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 
เมื่อกี้มันมันหายไปแล้ว เมื่อกี้หนูจ้องมันทัน
เกมแบบมองหามองหาคนมองไอ้ตกใจ
ในข้างหน้าเราข้างหน้า ข้างหน้า
มองหามองหาคนเวลาข้างหน้ามันกำลังนับอยู่ก็คือเราต้องเอาตัวรอด
ให้ได้แต่เวลานั้นใช่ไหม
ใช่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 
พี่ไม่ได้พี่อย่าเอาพี่อย่าเอาหลานออกจากข้างอันนั้น
โอเคเวลายี่ยี่สิบห้าแล้ว ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า
เดี๋ยวนะมันเพิ่มขึ้นเหรอ
สามสิบ
คือยังไงอะ
ใช่เวลามันเพิ่มขึ้นพี่ไม่รู้มันน่าจะแบบนับเวลานับนับเวลาให้ครบเท่าไหร่หนึ่งนาทีปะ
พี่ไปไหนพี่ไปไหน
อยู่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 นี่อยู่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 นี่
ขวาขวาขวา พี่พี่เสียงเสียง
ปิดปิดแล้วปิดปิดแล้วมันขึ้นมันขึ้น
ขวาขวาขวา
มันขึ้นว่าโกแล้วว่าเราต้องทำไงอะ
เราต้องไปหามันเหรอ มันขวาขวา โกไปไหนอะ
ไม่รู้เราเราเราต้องขึ้นเราต้องขึ้นไอ้ roller coaster นี่แน่เลยเอาล่ะดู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 รอบตัวไว้ ระแวงไว้
ขึ้นยังไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ไหน
ข้างหลัง
เอาล่ะเอ่อ
ไม่เราต้องเข้าทางไหนไม่ไม่ต้องเข้านู้น
ทางเข้าอยู่ไหนเนี่ยทางเข้าอยู่ไหนหันหันหันหลังชนนี่ไว้หันหลังชนนี่ไว้
ข้างหน้าพี่
โอ้ยโอ้เกือบไม่ดูขอบใจมากคนอะโอ้
อุ้ย พี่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 
ขึ้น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 
ขึ้นยังไง
กดกด
ขึ้นแล้ว
F กด F โอเคโอ้
ขึ้นแล้ว นี่มันเกมบ้าอะไรเนี่ย
เเออแต่ดีด่านหลังๆไม่ยากไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่ แต่กดดัน
อุ้ยพี่ไม่ชอบ
อุ้ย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 เอ่อ ลาก่อนโคนะ
พี่แตกเหรอ
จำได้ไหมเมื่อกี้ที่บอกว่าพี่ sanity จะหมด
ใช่
บับบุย
พี่แล้วพี่ทิ้งหนูไว้ด่านเนี้ยนะ
หลับตาแล้ววิ่งตรงไป
หนูหลับตาแล้ววิ่งตรงนะ พี่บอกหนูนะ
ใช่ รับ
โอเคนะ
โอเคพร้อม
ครับครับ
ไป
รับแล้ว
ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปโอเคทางขวานั่นแหละถูกแล้วเดินตรงไป <coughs> ตามทางไปเรื่อยๆ เตรียมตัวเลี้ยวซ้ายเตรียมเตรียมตัวเลี้ยวซ้ายถ้าเจอแยกเลี้ยวซ้าย โอเคอุ้ยเสียงเงียบมากเลยด่านนี้
พี่หนูไม่ชอบเสียงเลยอะ
ดีใจจังเลยไม่ได้ยินด้วย
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงปะ
นบ
ดูได้ยินเสียง
เอ้ yo what's up
สวัสดี
ยอมเข้าไปในที่มืดคนเดียวไม่ได้เลยนะเนี่ย
ไม่เอาอะ หนูตามพี่หมาไม่กัด เพราะหมากัดพี่ก่อน
อุ้ยเสียงโอ้
หนูบอกแล้ว
โอ โอเคเข้าใจหนูแล้ว
ทีนี้พี่ได้ยินแล้วสินะ
ได้ยินแล้ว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 โอ้ เสียงชวนหวาดผวาจริง
อันนี้มัน อันนี้มันตันอะทางเนี้ยเอาพี่หายไปไหน
นี่อยู่ข้างอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังนี่มาค่อยๆไป
เนี่ยเดี๋ยวพี่เห็นนะข้างหน้านะ ตะเกีย น่ะ
โอ้เสียงน่ากลัวจริงเข้าใจโคนะแล้วเข้าใจโคนะแล้ว
หนูบอกแล้ว
โอ้โหโอ้โคตรน่ากลัวเลย
หนูบอกแล้วแล้วเมื่อกี้หนูอยู่คนเดียวอะ
ดีนะข้างหน้ามีห้องเดี๋ยวเดี๋ยวรีบรีบเข้าไปก่อนรีบเข้าไปก่อน ค่อยยังชั่วแล้วนี่เครื่องสแกนอะไรเนี่ย
สแกนเนอร์ไว้ทำอะไรหรอ
สแกนเนอร์น่าจะไว้สแกนตัวมันว่าแบบมันอยู่ตรงไหนเพราะดูจากโน้ตนี่เขาบอกว่าไฟฉายใช้การไม่ได้จากนี้ไปไปรีบไปกันก่อนที่ไอตัวแดงๆนั่นมันจะมาเถอะ
มา
อ๋อแล้วก็ดูเหมือนว่าปืนนี้มันจะทำให้พวกกำแพงอะไรประมาณนี้สะท้อนแสงแฮะ อ๋อแล้วของพี่สีม่วงด้วย
หนูเป็นสีเหลือง
เฮ้ยสีส้มสีโคนะ
อ๋อเหรอมันคือส้มเหรอ
เออพี่ได้พี่เห็นเป็นส้มแฮะ
หนูอาจจะเปิดแกมมามากเกินไปใช้พลังเยอะ
<laughs> เดี๋ยวหัวก็ระเบิดอีกรอบหรอกหนู
พี่มันไอสีแดง
สีแดงตรงไหน
ไม่รู้อ่ะแต่ของพี่มันไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้น
ของหนูเห็นสีแดงมันอยู่ด้านขวาของเราอ่ะ
เมื่อกี้ตัวละครพี่บอกว่านั่นมันเสียงหายใจของใครอ่ะ ไม่แน่ฉันควรอาจจะอยู่ตรงขอบไว้แล้วพยายามหลีกเลี่ยงเสียงนั่น เราไม่เห็นแม้กระทั่งตัวผีเหรอเนี่ย อ่ะได้ยินปะ
หนูหนูว่าเห็นแต่สีแดงพี่ไม่เห็นสีแดง
ได้ยินเสียงหายใจ
ได้ยินหนูได้ยิน
โอ้โหนะโคนะ
พี่หนูไม่ชอบเลย
หนูอยู่ไหนหนูอยู่ไหนขยับขยับหน่อย
หนูยังอยู่ใกล้ๆพี่อยู่
โอเคโอเคโอเคเกาะเกาะกำแพงไว้นะเกาะกำแพงไว้นะ โคนะเห็นอันสีแดงๆอยู่คนเดียวเหรอพี่มองไม่เห็นอันสีแดง
พี่มันมาใกล้หนูมันมาใกล้มันอยู่ใกล้ๆ
อย่าอย่าขยับอย่าขยับอย่าอย่าแตกตื่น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 
มันอยู่ใกล้ๆ
โอเคตายเปล่า
มันไม่ตายแต่มันอยู่ใกล้ยังอยู่ใกล้อยู่มัน
เหมือนมันก็มองเหมือนมันก็มองไม่เห็นเราเหมือนกัน
พี่มันมาใกล้มันมาใกล้
โอเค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 เดินเดินมาเดินมาค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาล็อกกำแพงเดินมา โอ้โห
พี่มันใกล้แล้ว
นิ่ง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 ไว้นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้โอเครีบเดินมาเร็ว
พี่มันเสียงหายใจหายใจ พี่หนูเดินไม่ออก พี่เสียงหายใจข้างหู
ใจเย็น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  calm down calm down man
พี่มันอยู่ข้างหลังหนูเลย
โอเคไปสิไปสิฟ้าไปสิ
มันไปแล้วปะ กำลังค่อยๆไปพี่อยู่ทางไหนของของ
พี่อยู่ข้างหน้าพี่พยายามไม่ขยับเดี๋ยวมันจะวิ่งมาอีก นี่นิ่งกริบเลย
มันไปแล้วมันไป
โอเคโอเค
มันไป
ไปไปรีบรีบรีบไปตอนนี้เถอะไม่ไม่อยากเจอบรรยากาศแบบเมื่อกี้อีกแล้วเครียด อันนี้เป็นห้อง โอเคตรงนี้
มันยังวิ่งวนๆแถวหนูอยู่
เฮ้ย
เจอเหรอ หรือตัน
ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงอะไรเหรอ
เจอประตูแล้วเราผ่านแล้วคนฮะโอ้โห
แล้วหนูจะไปหาพี่มันมาหาหนูมันมาหาหนู เอ้ยแต่ sanity หนูใกล้ร่วงแล้วพี่ หนูเดินตามชมพูพี่ไป
ใช่ใช่ใช่เดินตามชมพูมาเดินตามชมพูมา เฮ้ยเมื่อกี้หนูปะเมื่อกี้หนูวิ่งมาปะเมื่อกี้หนูวิ่งผ่านห้องพี่ปะ อ่ะนี่นี่นี่พี่อยู่นี่อ่ะสวยตามมา
โอ้ยพี่หนูกำลังจะหนูกำลังจะล่วง
ดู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 ไอ้ ไอ้เอาน้ำบอล
หนูกำลังจะล่วงแล้วพี่
เข้ามาแล้วประตูอยู่ตรงนี้ขวาหน้า ทันไหม
ไม่ทัน
เอา ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เย้ด่านสุดท้ายแล้ว
ไม่เป็นไรหนูหนูเป็นตัวล่อ ดีละ โอ้ บ้านแสนสุขหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย
ขอดูหน่อยดิ
ไม่ค่อยชอบเลยทำไมเอย อ่ะอ่ะพี่อยากดู
อ่ะเราต้องไปทางไหนเนี่ย
นี่ปะเราต้องไปเรืออันเนี้ยหรอแล้วมันมีบ้าน
เห็นปะ Beware of the thing อันนี้ปลาแปลกๆที่มาโผล่ที่จังหวัดสตูลนี่หว่าปลาอย่างน้อยก็เปลี่ยนบรรยากาศจากเดินเป็นพายเรือหน่อย ป้ายลุย
ลุย เราไปบ้านหลังไหนก่อนคะ
อืม ทางขวาละกัน
ขวา อันที่เป็นสีขาวอันนั้นปะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้แต่อันนี้มันเข้าไม่ได้ปะพี่
เฮ้ยนี่มีมีมีของด้านบนมีของด้านบน น้ำอะไรสักอย่าง อ๋อจุยส์แล้วก็น้ำอัลมอนด์ สองกระป๋องเลย
งั้นพี่เก็บเลยก็ได้นะ
คนนั้นมีมีกี่กระป๋องแล้วอ่ะ
หนู มีแอลมอนด์สองปะแล้วก็บาร์หนึ่งอัน
โอเคถ้างั้นน่าจะพอไปได้เยอะไปไปตรงหมอกเลย แวะบ้านข้างหน้าไหมหรือว่าผ่านไปเลย
ข้างหน้าหมายถึงอันขาวเหรอคะหรืออันไหนอะ
ใช่เฮ้ยเสียง
พี่หนูไม่ชอบเสียงเลยอะพี่
ได้ยินปะ
ได้ยินแล้วพี่
แวะดีปะเนี่ยเสียงไม่ชวนให้เข้าเลยอะ
ประเด็นคือถ้าไม่เข้าแล้วจะยังไงอะ
หยุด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  โอ้ยเสียง ขับใกล้ๆกันไว้นะเดี๋ยวหลงทางหมอกหนามาก
เอาไงดี หนูขับอยู่หนูขับใกล้พี่อยู่ พอพอพอแต่แถวนี้มันก็หยุดหยุดเรือแล้วยังไงก็ขึ้นไม่ได้ปะ
ครับ มันจะมีอะไรที่เราสังเกตได้หรือว่าฟังเสียงได้ไม่ได้ว่าเราต้องไปทางไหนอะ
คือเสียงมันเซอร์ราวหมดเลยนะ
ฮัลโหลพี่ใครอยู่ปะครับ น่าจะตรงนี้แหละดูละ
โอเค
อุ้ย กูโดดลงน้ำเฉยเลยโอ้ตกใจ น่าจะตรงนี้แหละ เอาละ นี่สุดท้ายแล้ว ลงไปข้างล่าง พี่ว่า
จริงจัง
ยับ
แล้วยังไงสวมเหรอ
ใช่พี่ว่านะ pick up แล้วก็เอาใส่ตัวใส่ใส่ไงอะ
ถือไว้ปะ พี่เอ้า พี่ทำหล่นเหรอ
ถือถือไว้แล้วคลิกซ้ายอ๋อใช่ถือไว้แล้วคลิกซ้าย โอ้โหทำไม ดูยากอ่ะ
ดูยากมากหนูบอกเลย แล้วอันนี้เราทำยังไงกับมันเหรอ
เราเข้าไปข้างในแล้วก็น่าจะรอมาเกมมันไปต่อไปะลุย
โอเค
เข้ามา
หนูเข้าละ ไม่ก็พี่รู้ไหมว่าเกมนี้คือหนูสู้ทุกความกลัวที่หนูมี
เสียง <laughs> โอ้โห
เว้ยมันเคลียร์แล้วพี่พออยู่ในน้ำแล้วมันก็เคลียร์เลยปะ
เสียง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 อู้คนน่าดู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 
โอ้ยพี่ พี่มันกินเราได้ทั้งอันเลยค่ะ
ไม่กินมันเป็นกู แตกพังพัง
พังปะ
พี่ไม่ชอบใต้น้ำทางไหนอะทีเนี้ย
หนูก็ไม่ชอบ นั่นแหละ
ระวังแสงไว้นะพี่ว่า วาย
แสงคืออะไร
แสงไอ้ปลาเมื่อกี้มันเป็น anglerfish อะปลาน้ำลึกที่มันมีแสงอยู่บนหัว
อ้อ แล้วเราต้องไปทางไหนอะ
พี่ไม่รู้เหมือนกันอะลองว่ายดูตรงนี้มีถ้ำตรงนี้มีถ้ำ
ตรงไหน
นี่นี่นี่ ตามมาตามมาตามมา
หนูตามมาอยู่หนูตามมาอยู่
ตรงนี้มีไฟด้วยกับถ้ำ
โอเค
อ่าหูอื้อหูอื้อหูอื้อ
My God โห
อ๋อใช่น่าจะถูกทางแล้วแหละเพราะเราต้องไปลึกลงเรื่อยๆ
อันนี้เรามาสำรวจอะไรนะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเกิดเป็น backroom
เราต้องแค่การ หาออกจากที่ backroom ไม่ใช่เหรอ
เราพยายามออกหาหาทางออกจากที่นี่ตั้งแต่ตอนแรกแล้วแต่ทำไมยิ่งออกเหมือนยิ่งเข้าไปข้างในวะ
ใช่ รู้สึกอย่างนั้นนะ อุ๊ย อุ๊ยพี่ cutscene Loading เฮ้
โอเค
พี่อยู่ไหน
ข้างๆหนูข้างๆหนูเลยเอาล่ะก็
โอเค
ที่จริงอ่ะที่ตั้งใจอ่ะมีมีมีแค่นี้มันก็จะ cutscene แล้วก็ตัดดำไปแล้วไงแต่ว่าเหมือนว่ามันจะอัปเดตอีก เอาไงดีหนู
มันอัพอีกแล้วเหรอ
ไหวไหม
ลองดูปะล่ะ
โอเคก็ลองวิ่งสักตั้งมา
อ่ะแล้วประเด็นคือมีวอกกี้ทอกกี้ด้วยคือไง
มันกดทำให้พูดกับเพื่อนระยะไกลได้ปะแบบสมมติใครที่ไม่ได้ใช้ Discord อ่ะ งั้นก็ ไม่ต้องใช้หรอกมั้งพี่ว่า
พี่พี่ไม่เอา L Energy Bar หรอ
พี่มีแล้วพี่มีแล้วพี่มีแล้ว มา เก็บกินแล้วก็วิ่งเลย อู้เมก
เอ้ยห้อง M M E G อีกแล้วนี่ใช่ปะใช่สัญลักษณ์เดียวกันปะนะ
ใช่ประตูแบบนี้เปิดยังไงนะลืมละ วิ่งตามสายไฟปะ
นี่นี่หมุนโอ้พี่ยา
เฮ้ยเฮ้ยโคนะโคนะ หนูทำอะไรลงไป รอดปะนั่นกับดักปะเนี่ย พี่จะเปิดประตูยังไงอะ อ่าถ้าถ้าน้องตายไม่ความผิดผม อ๋อโอเคยังรอดอยู่โอเค สรุปประตูเมื่อกี้เปิดปะ
ไม่เปิดเปิดแต่พี่เราเราต้องหมุนทีนึง
อ๋อฆ่าเชื้อ
แล้วมันตัวละครจะบอกว่ากลิ่นมันเหมือนยาฆ่าแมลงเลยนะ
นี่เรามาถึงโซนปลอดภัยอีกแล้วหรือใช่ปะ
พี่อย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำหนูปอยาฆ่ามาเลง เราเจอเพื่อนเก่าเพื่อนแก่
งั้นเราอยู่ที่ด่านนี้แหละเนาะอีกแล้ว
<laughs> เอาล่ะงั้นก็น่าจะได้เท่านี้แหละครับผมตอนแรกนึกว่าด่านมันจะจบที่ไอ้ปลานั้นแบบทำเราตกน้ำแล้ว
เออ
สรุปมีต่ออันนี้ไม่แน่ใจว่าเกมมันจะมีต่อถึงอีกไกลขนาดไหนแฮะแต่ว่าโอ้โหเกมนี้ดีมาก
ยังไงก็ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ ไว้จะมาป่วนพี่คาร์ลอตอีกนะคะ เฮ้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 
บ๊ายบายครับผมทุกคนฮะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีฮะ